เกมรักมัดใจองค์ชายตอนที่สาม ครึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้ เฮ้ย เย่ฉูก้วนนะเย่ฉูก้วน เวลาแบบนี้เธอยังมีกระจิตกระใจไปห่วงตานั่นอีกงั้นหรอ เอ๊ะ นี่มัน พิธีเจียวเทียนจะจัดอีกหนึ่งเดือนหลังจากนี้หรอ นี่ฉันมาก่อนเวลางั้นหรอเนี่ย อ้า แม่นาง ข้าเป็นถึงองค์ชายหกเลยนะ สาวๆที่อยากแต่งงานกับข้าต่างก็ต่อคิวกันจนนับไม่ถ้วน นี่เจ้าคิดจะมาหลอกข้าแต่งงานงั้นหรอ ฮะ คิดบ้าคิดบออะไรเนี่ย ฉันคือเย่ฉูก้วนนะ เป็นดาวโรงเรียนมานับสิบปี จะมาหลอกท่านแต่งงานเนี่ยนะ ถึงแม้ฉันจะเป็นคนสวยมากและไม่เคยพึ่งใคร แต่เพื่อที่จะได้เจอกับเสินหลงแล้วนั้น ใครอยากจะมาเสียวากบตานี่กัน ดาวโรงเรียน นายไม่เชื่อหรอ ข้าเชื่อก็ได้ แม่นางเย่เนี่ยเปรียบเสมือนดอกไม้ที่งดงามจริงๆเลยนะ ข้าเตรียมสำรับอาหารกับเหล้าไว้ เราไปนั่งกินไปนั่งคุยกันดีหรือไม่ อาหาร มีอะไรอร่อยกินบ้าง สายกิน ตำหนักองค์ชาย แม่นางเย่ฉันนั่งได้เลย ที่นี่มีแต่อาหารง่ายๆนะ เชิญเจ้ากินได้ตามสบายเลย ว้าว นี่เรียกว่าอาหารง่ายๆหรอ พวกนายนี่ใช้เงินเปลืองขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เชิญเลยแม่นางเย่ ในเมื่อองค์ชายเชิญ งั้นฉันก็ไม่เกรงใจแล้วนะ ว้าว อร่อยจังเลย เมื่อครู่แม่นางเย่บอกว่าอยากแต่งงานกับข้า เจ้าจริงจังหรือไม่ ก็จริงจังสิ จริงๆ ฉันอยากให้ท่านช่วยเอาเสินหลงของประจำราชวงศ์ต้าฉือให้เท่านั้น รึด อืม ไม่ได้หรอ <coughs> เสินหลง เจ้าจะเอาไปทำอะไร ก็เพื่อนรักของฉันเขาป่วยหนักมาก มีแต่เสินหลงเท่านั้นที่ช่วยเขาได้ <coughs> แม่นางไม่รู้หรอว่าเสินหลงเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากของราชวงศ์ต้าฉือของเรา ผู้ที่ปกป้องเสินหลงคือปรมาจารย์ทั้งสี่ทิศ อย่าว่าแต่เจ้าเลย แม้แต่คนที่มีวิทยายุทธสูงสุดก็สู้ไม่ได้ ฉันรู้ เพราะฉะนั้นฉันก็เลยให้ท่านช่วยไง ช่วยทำให้ฉันเป็นภรรยาของท่านก่อน หนึ่งเดือนจากนั้นฉันจะได้มีโอกาสเข้าร่วมพิธี และฉันจะขอใช้ตำแหน่งของท่าน เพื่อช่วยให้ฉันได้มีโอกาสให้เข้าไปเอาเสินหลง ฉันสามารถสร้างชื่อเสียง อำนาจ หรืออะไรก็ได้ที่ท่านต้องการ หรือแม้แต่พลังทั้งหมดที่ท่านเองก็คิดไม่ถึงเลยล่ะ อืม เจ้านี่เป็นคนตรงดีนะ ทำไมเจ้าถึงแน่ใจว่าข้าจะช่วยเจ้า ถ้าคนอย่างข้าไม่ยอมช่วยเจ้าล่ะ เจ้าจะทำยังไง เครื่องช็อตไฟฟ้า ท่านไม่ยอมช่วยฉันแน่นอน แต่ฉันอยากให้ท่านลองคิดดูอีกที ถ้าท่านไม่ยอม ฉันคงต้องใช้วิธีขู่แล้วล่ะ ข้าจำได้ว่านางใช้สิ่งนี้กำราบ เจ้าสามคนนั้นสลบเหมือกเลยนี่ <laughs> พวกชื่อเสียงอำนาจอะไรนั่นข้าไม่ต้องการหรอก แต่ที่เจ้าบอกว่าจะแต่งงานกับข้าน่ะมันน่าสนใจกว่าเยอะ งั้นเราสองคนก็เอาตามนี้ละกันนะ คำไหนคำนั้นล่ะ องค์ชายอย่างข้าพูดแล้วไม่คืนคำหรอก อืม ก็ดี พอนางนั่งกินข้าวเงียบๆแล้วก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะ คิดไม่ถึงเลยนะว่าแม่นางตัวเล็กผอมบางเช่นนี้ แต่กินจุเหลือเกิน ถ้าเราแต่งงานกันมีหวังข้าได้เสียเงินค่าอาหารเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าอย่างแน่นอน ผู้หญิงน่ะมองแต่ภายนอกไม่ได้หรอกนะ เราก็ต้องใช้พลังงานเหมือนกันนั่นแหละ นี่แม่นางเย่ดื่มสุราด้วยงั้นหรือ ข้านึกว่าเจ้าเป็นคนไม่ดื่มสุราซะอีก หืม ฉันเหมือนคนไม่ดื่มงั้นหรอ ฉันเคยดื่มเข้าไปต้องสองกลมครึ่งแน่ ยังไม่เป็นไรเลย เพื่อนๆก็เรียกฉันว่าแม่สาวคอแข็งกันทั้งนั้น งั้นข้าขอดื่มให้แม่นางสักแก้วได้หรือไม่ เก่ง หืม งั้นก็ถือว่าดื่มเพื่อข้อตกลงของเราสองคนละกันเนาะ ไหนเจ้าบอกว่าเจ้าเป็นคนคอแข็งไม่ใช่หรือ องค์ชาย องค์ชายเพคะ เดี๋ยวพวกหม่อมฉันไปส่งแม่นางเองดีกว่าเพคะ พวกเจ้าหยุดเดี๋ยวนี้ คราวหลังอย่าเรียกนางว่าแม่นางอีก เพราะหลังจากนี้นางจะเป็นชายาของข้า ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเกมรักมัดใจองค์ชาย อี พี ที่สามนะคะ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดหัวใจกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ แล้วเจอกันในใน part หน้านะคะ บ๊ายบาย